โคตรเด็ดวันนี้มานำเสนอ 3 คู่พรีเมียร์ลีกอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันที่ 2 มกราคม 2565 นั่นเองนะครับผมแหมเกือบจะลงไปพูด 2564 แล้วนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงใน 3 คู่ใหญ่คือ3คู่นี้รับรองว่าสนุกเด็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดครับผมพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 3 ทุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ลีดยูไนเต็ดครับผมพบกับเบอร์ลี่นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น 2 คู่ที่ อยู่กลางๆตารางถึงท้ายๆตารางตบกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับผมอีกหนึ่งคู่ที่เรียกได้ว่าอยู่บนตารางตบกันนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือเชลซีพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมในเวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 2 มกราคม 2565 เราไม่พลาดกันอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะยังไงก่อนจะพูดถึงคู่ใหญ่เนี่ยก็ขอมาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับเบรนท์ฟอร์ดพบกับแอสตันวิลล่านั่นเองนะครับผมก็เบรนท์ฟอร์ดครับผมก็เรียกได้ว่าผลงานก็เรียกได้ว่าอะไรขึ้นลงลงไหมก็ช่วงนี้นะครับผมเป็น เขาเรียกว่าอะไร ไวรัสโคโรนานะครับผมหรือว่า สายพันธุ์โอไมครอนนี่ค่อนข้างที่จะระบาดในอังกฤษค่อนข้างที่จะหนักเลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันคลาดเคลื่อนไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมในแต่ละคู่ที่ผมเอามานำเสนอนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ชัดเจนเหมือนกันนะครับผมว่าจะได้แข่งหรือเปล่าหลังจากที่เราดูสถิติ head to head แล้วนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมที่น่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงฟันธงที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วกันครับผม ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมกับ Leeds United ครับผมพบกับเบลลี่นะต้องบอกว่าคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ เรียกว่าอะไรอยู่แบบว่าสูสีสูสีกันพอสมควรนะครับผมแล้วก็นักเตะในทีมนี่ก็เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้จักกัน <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าต้องเรียกได้ว่าทางด้านของ Leeds United นี่ผลงานก็ค่อนข้างที่จะลุ่มๆดอนๆนะครับผมส่วนทางเบลลี่นี่ก็เรียกได้ว่าเวลาเจอทีมใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะโดนตบอยู่ตลอดเลยนะครับผมส่วน Leeds United ก็เช่นเดียวกันฮะเพราะฉะนั้น 2 คู่นี้มาเจอกันนี่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เดากันยากมากๆเลยละกันนะครับผมก็คงต้องดูสถิติแล้วก็คงต้องดูความพร้อมของนักเตะของทั้ง2ฝ่ายนะครับผมว่าถ้าทีมไหนนักเตะพร้อมกว่าหรือว่าประสิทธิภาพดีกว่านี่ก็น่าจะเอาชนะไปได้นะครับผมแต่เป็นทางด้านของ ลีดยูไนเต็ดนะครับผมที่เป็นเจ้าบ้านแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็ประวัติศาสตร์ค่อนข้างที่จะยาวนานกว่าเบลลี่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามากลาง head to head กันดูก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ เบลลี่นะครับผมก็ เรียกได้ว่าโดนเลื่อนบ่อยเหมือนกันนะครับผมส่วนทางด้านของลีดยูไนเต็ดก็เลื่อนบ่อยเหมือนกัน <laughs> อะไรเนี่ยสถิติไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงจากสถิติการพบกันนี่เป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับผมที่ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมยังไงวันที่ 2 มกราคม 2564 เรามีนัดดูคู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมมาเอาใจลุ้นเอาใจช่วยว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมก็เอาเป็นว่าดูราคาดีๆนะครับผมหลังจากที่ผมดูราคาแล้วนี่ก็น่าจะเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้นะครับผม แล้วก็มาดูคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์นะครับผมเชลซีครับผมพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าเชลซีเป็นเจ้าบ้านก็จริงนะครับผมแต่อย่าลืมว่าเชลซีนี่ใช้นักเตะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงหนักอย่างพอตัวเลยแหละนะครับผมก็เรียกได้ว่านักเตะนี่ก็อาจจะอ่อนล้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะสับเปลี่ยนกันไม่ทันนะครับผมเพราะว่าอะไหล่สำรองของเชลซีนี่ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ลงสนามสักเท่าไหร่นะครับผมทำให้มีอาการบาดเจ็บกันเล็กน้อยถึงหลายคนเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลครับผมถึงแม้จะแพ็คทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้มานี่ก็เรียกได้ว่าขุมกำลังเขาก็ยังพร้อมอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้วยอะไหล่สำรองนี่ก็ยังฟิตปังฟิตเปี้ยอะไรประมาณนี้ก็ว่าได้นะครับผมแต่ว่าคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับผมแล้วก็ต้องเป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างต้องเอาจริงกันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะตอนนี้ทางด้านของเชลซีแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนี่มีคะแนนเท่ากันนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าเบียดกันขึ้นที่2อย่างแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าแมนซิตี้จะนำห่างไปถึง6คะแนนแต่ว่าแมนซิตี้ก็อย่าลืมนะครับผมว่าแมนซิตี้นี่ก็เคยสะดุดเคยพลาดมาแล้วเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่ในฤดูกาลนี้เขาไปสะดุดให้กับคริสตัลพาเลซนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็ไม่มีอะไรแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับผมกับทางด้านของพรีเมียร์ลีกนี่เป็นอะไรที่เดาใจยากมากๆเลยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามากาง head to head ดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่า head to head ในคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าสถิติการเจอกันของทั้งสองฝ่ายนี่ก็เรียกได้ว่ามีหมดทุกอย่างเลยนะครับผมมีทั้งลิเวอร์พูลชนะฮะมีทั้งเชลซีชนะแล้วก็นัดล่าสุดเสมอกันด้วยนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นนัดที่เสมอกันแล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นว่า แดเนียลเจมส์น่าจะโดนใบแดงจริงเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็อยู่ที่กรรมการตัดสินแล้วกันเนาะก็โดนใบแดงไปแล้วก็โดนไปแล้วนะครับผมอ่ะก็ โอ้เดายากนะ พูดถึงให้ยากมากเลยแต่ว่าทางด้านของขุมกำลังพลของลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างที่จะชัวร์และชัดเจนกว่านะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นทีมไปเยือนก็ตามนะครับผมคิดว่ายังไงลิเวอร์พูลนี่ต้องนำ3แต้มกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงอย่าลืมดูราคากันให้ดีๆก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะคลิกก่อนที่จะคาหรือว่าก่อนที่จะใส่ราคาลงไปนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงผมขออนุญาตฟันธงที่ลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับผมสำหรับคู่นี้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเบรนท์ฟอร์ดครับผมพบกับแอสตันวิลล่าน่าจะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมที่ชนะไปได้นะครับผมแล้วก็ลีดยูไนเต็ดครับผมพบกับเบลลี่นะครับผมก็น่าจะเป็นลีดยูไนเต็ดนะครับผมที่เอาชนะไปได้เช่นกัน ส่วนคู่นี้หนักๆหน่วงๆมันๆเลยแล้วกันนะครับผมเชลซีกับลิเวอร์พูลนั่นเองครับผมก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลที่ทำคะแนนได้ดีกว่า แล้วก็ เรียกได้ว่าอะไรอะขุมกำลังพลแล้วก็กำลังใจน่าจะดีกว่าเชลซีนะครับผมหลังจากที่เชลซีนี่มีนักเตะหลักเจ็บไปด้วยนะครับผมก็ยังไงก็คงต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงใครที่ยังไม่มีเว็บเสี่ยงดวงนะครับผมก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยแล้วกันนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ผมเองคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองรักษาตัวจากโอไมครอนสายพันธุ์ใหม่ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ